สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมพบเจอมาเป็นความหลอนที่เกิดขึ้นกับตัวของผมเอง พร้อมกับพี่เขยอีกคนหนึ่ง ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น มันทั้งหลอน ทั้งน่าขนลุก ทั้งรู้สึกหดหู่ แบบที่แทบไม่อยากนึกถึงมัน แล้วก็ไม่อยากเชื่อว่า ผมกับพี่เขยจะทนอยู่กับสิ่งเหล่านั้น มาเป็นเวลานับเดือน ย้อนกลับไปในตอนนั้น เมื่อประมาณสักสิบกว่าปีก่อน หลังจากพี่สาวของผมแต่งงานกับแฟนที่คบกันมาประมาณหกปี โดยความที่ผมไม่มีงานทำ พี่สาวเลยฝากให้ผมไปทำงานกับพี่เขย ซึ่งพี่เขยของผมนั้น มีอาชีพเป็นผู้รับเหมา รับงานก่อสร้างทั่วๆไป มีบริษัทเล็กๆเป็นของตัวเอง ผมเลยได้เรียนรู้ แล้วก็ไปอยู่กับเขา ตอนนั้นหลังจากที่ทำงานไป ก็ปรากฏว่า พี่เขยไปได้งานที่อีกจังหวัดหนึ่ง แล้วก็มีความคิดว่าจะย้ายไปอยู่จังหวัดนั้นเป็นการชั่วคราว เพราะเป็นจังหวัดที่มีงานมากกว่า ผมก็เลยต้องตามเขาไป โดยที่พี่สาวยังอยู่บ้านหลังเดิม เพราะยังทำงานอยู่ที่เดิม ถึงตอนนั้น พี่เขยเลยไปเช่าบ้าน โดยที่อยู่กับผมแค่สองคน ซึ่งบ้านหลังนั้น โดยความที่ตั้งใจจะอยู่ชั่วคราว เลยไม่ใช่บ้านที่ดีอะไร ลักษณะเป็นบ้านค่อนข้างเก่า มีแค่ชั้นเดียว แต่มีพื้นที่บริเวณหน้าบ้าน มีบริเวณบ้านให้วางของ แล้วบ้านหลังนั้น ถัดจากห้องครัวออกไป เจ้าของบ้านก็ต่อเติม หลังคาไปจนถึงรั้ว หลังจากที่อยู่ไป ตอนแรกก็ไม่มีอะไร แต่ปรากฏว่าในคืนหนึ่ง ในขณะที่ผมกับพี่เขยนอนอยู่ ในช่วงกลางดึก ก็ปรากฏว่า อยู่ๆ ผมกับพี่เขยได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง เป็นเสียงดังสนั่น จนทำให้พวกเราทั้งสองคนตกใจ ซึ่งเสียงที่ได้ยินนั้น มันเหมือนกับว่า มีอะไรบางอย่าง ตกลงมาใส่หลังคาบ้านหลังนั้น เฮ้ย เสียงอะไรวะ เอ็งได้ยินหรือเปล่า พี่ไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ได้ยินครับพี่ ตกใจหมดเลย มีอะไรตกลงมาใส่หลังคาบ้านหรือเปล่า เมื่อคุยกับพี่เขยตอนนั้น ผมกับพี่เขยเลยลุกออกมาจากที่นอน แล้วก็เดินตามหาที่มาของเสียงนั้น ก่อนจะเดินเข้าไปในครัว แล้วก็มองออกไปที่หลังคาหลังบ้าน ตรงส่วนของหลังคาที่ต่อเติม แต่ทว่าพวกเราก็ไม่เห็นอะไร มันไม่มีอะไรเลย ไม่มีหลังคาส่วนไหนที่พังลงมา แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านหลังนั้น ไม่มีอะไรเลยวะ เออ งั้นก็ช่างมันเถอะ ไม่รู้ตึกข้างหลัง ทำอะไรตกลงมาหรือเปล่า เดี๋ยวตอนเช้าค่อยปีนขึ้นไปดู ไม่มีอะไรพังก็ดีแล้ว ไปนอนกันดีกว่า หลังจากพี่เขยพูดแบบนั้น คืนนั้นพวกเราเลยกลับเข้ามานอน จนกระทั่งในตอนเช้า ที่พวกเรายังไม่ลืมสิ่งที่เกิดขึ้น ผมกับพี่เขยเลยหาบันได เอามาพาดแล้วก็ปีนขึ้นไปดู ก่อนที่ผมจะเห็นว่า ข้างหลังบ้านหลังนั้น มันเป็นตึกสูงประมาณห้าชั้น ลักษณะเป็นอาคารพาณิชย์ สร้างติดอยู่กับกำแพงบ้าน ห่างจากรั้วบ้านแค่ประมาณฝ่ามือเดียว ซึ่งจากที่เห็นในตอนนั้น มันผิดกฎหมายการสร้างอาคารแน่ๆ แต่ด้วยความที่ผมอยู่บ้านเช่า แล้วบ้านเช่าที่ผมอยู่นั้น ก็ต่อเติมหลังคาผิดกฎหมายเช่นกัน ทำให้ผมคิดว่า เจ้าของทั้งสองฝั่งนั้น ก็เลยน่าจะยอมยอมกันไป จนหลังจากที่ปีนขึ้นไปในตอนนั้น เมื่อมองขึ้นไปบนหลังคา ผมก็พบว่า มันไม่มีอะไรตกลงมาเลย กระเบื้องหลังคายังปกติ ไม่มีรอยแตก หรือความเสียหายใดๆทั้งนั้น มีเพียงแค่รอยเท้านก ที่น่าจะชอบขึ้นมาเดินบนหลังคา เมื่อไม่เห็นอะไรในวันนั้น พี่เขยเลยบอกว่าช่างมัน แล้วก็ออกไปทำงานกัน แต่หลังจากวันนั้น เมื่อเวลาผ่านไป ก็ปรากฏว่า ในหลายๆครั้ง แม้จะไม่ใช่ทุกวัน แล้วก็ไม่บ่อย แต่ในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืน ไปจนถึงเกือบเกือบตีหนึ่ง ก็มักจะชอบมีเสียงแปลกๆเหมือนกับมีของตกใส่หลังคา แล้วเสียงของที่ตกลงมาแต่ละครั้ง ก็ดังเอามากๆแบบที่ผมรู้สึกได้เลยว่า หลังคาแทบจะพัง จนกระเบื้องแทบจะแตกลงมา จนเมื่อเวลาผ่านไป หลังจากที่อยู่บ้านหลังนั้น มาได้ประมาณหนึ่งเดือน ซึ่งจากที่ผมนับดู ก็พบว่า เสียงที่ได้ยินนั้น ที่เหมือนกับมีของตกลงมา น่าจะดังมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าครั้ง จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง ซึ่งในวันนั้น หลังจากทำงานเสร็จ ก็มีเพื่อนของพี่เขยมาที่บ้าน มานั่งดื่มกินด้วยกัน พี่เขยเลยเล่าให้เพื่อนฟังว่า บ้านหลังนี้ มันมีอะไรแปลกๆในช่วงกลางดึก ชอบมีเสียงอะไรก็ไม่รู้ ตกลงมาใส่หลังคาบ้าน แต่เวลาปีนขึ้นไปดู ก็ไม่เห็นว่ามีอะไร นอกจากรอยเท้านกที่ชอบขึ้นมาเดินบนหลังคา เสียงน้ำหรือเปล่า เขาสาดน้ำลงมาหรือเปล่า เพราะหลายครั้ง คนที่อยู่ห้องเช่า เขาจะชอบมักง่าย ทำอะไรที่ระเบียงเสร็จ หรือถูห้องเสร็จ ก็จะชอบสาดน้ำลงมา เพราะเขาคิดว่าเดี๋ยวก็แห้ง คงไม่มีใครเดือดร้อน เมื่อเพื่อนของพี่เขยพูดแบบนั้น ตอนนั้นผมก็คิดเลยครับ ว่าน่าจะเป็นไปได้ เพราะเพื่อนพี่เขยก็มีห้องเช่าเหมือนกัน แล้วเวลาที่ตื่นขึ้นมา เมื่อปีนหลังคาขึ้นไปดู น้ำคงจะแห้งไปแล้วจริงๆ หลังจากที่ผมอยู่ไปเรื่อยๆ ก็ปรากฏว่าในช่วงกลางดึก ก็ยังมีเสียงแบบนั้นอยู่ตลอด แล้วก็เริ่มดังบ่อยมากขึ้น จนในหลายๆ ครั้ง ที่ผมกับพี่เขยทำงานเหนื่อยมาทั้งวัน กลับมาก็อยากนอน แต่ต้องมาสะดุ้งตื่น เลยทำให้พี่เขยเริ่มทนไม่ไหว แล้วก็บอกว่า เดี๋ยววันไหนถ้าเสียงดังอีก เดี๋ยวจะปีนขึ้นไปดูตอนนั้นเลย จนอีกไม่กี่วันหลังจากนั้น ในขณะที่พวกเรานอนกันอยู่ ก็ปรากฏว่า คืนวันนั้นมีเสียงดังขึ้นมา พี่เขยเลยรีบลุกออกไป ก่อนจะบอกให้ผมออกไปช่วยจับบันได จนกระทั่งเมื่อออกไปถึง พี่เขยก็ปีนขึ้นไป แล้วก็มองขึ้นไปบนหลังคา และหลังจากนั้น พี่เขยก็ก้มหน้าลงมาครับ แล้วก็บอกกับผมว่า มันไม่มีอะไรเลย มันไม่มีอะไรจริงๆ น้ำสักหยดก็ยังไม่มี ของสักชิ้นก็ยังไม่มี ถึงตอนนั้น พี่เขยได้เดินขึ้นไปบนหลังคา ผมที่ยืนจับบันไดอยู่ ก็เลยปีนตามขึ้นไปด้วย โดยที่เห็นว่ามันไม่มีอะไรจริงๆ แต่ในตอนนั้นเองครับ เมื่อผมขึ้นไปถึง ผมก็พบว่าพี่เขยกำลังเงยหน้ามองขึ้นไปด้านบน ผมก็เลยมองตามขึ้นไป และสิ่งที่ผมเห็นครับ ผมได้เห็นว่าข้างบนตึกตึกนั้น มันปิดไฟหมดเลย ไม่เปิดไฟแม้แต่ห้องเดียว และสิ่งที่น่าขนลุกที่สุดครับ เมื่อผมได้เห็นว่าที่บริเวณระเบียงของห้องที่อยู่ชั้นห้าที่ตรงกับบ้านเช่าที่ผมอยู่ แม้จะไม่เปิดไฟ แต่พวกเราก็เห็นเงาคน อยู่ข้างบนนั้นคนหนึ่ง ลักษณะเป็นผู้ชายตัวใหญ่ ไว้ผมยาว ไม่ใส่เสื้อ ใส่กางเกงคล้ายๆกับนุ่งโจงกระเบน นั่งห้อยขาอยู่ที่ระเบียงกำลังชะโงกหน้ามองลงมา นั่นไง กูว่าแล้ว มันต้องมีตัวการ มันนั่งอยู่บนนั้นแหละ เดี๋ยวจะยืนจ้องมัน ให้มันรู้ว่าเราไม่พอใจ ในวันนั้น หลังจากพี่เขยจ้องมองขึ้นไป เขาก็ชี้มือขึ้นไปด้านบน เพื่อให้รู้ว่าพวกเราไม่พอใจ จนเมื่อเวลาผ่านไป ซึ่งน่าจะผ่านไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็เหมือนกับว่าเสียงเหล่านั้นเงียบหายไปทำให้พวกเรานอนหลับสนิท แต่ก็ปรากฏว่าหลังจากวันนั้น เสียงแบบนั้นก็กลับมาอีก ที่เหมือนกับมีอะไรตกลงมา กระแทกกับหลังคาเสียงดัง จนทำให้พวกเราสะดุ้งตื่น แล้วก็เสียสุขภาพจิตกันหมด แล้วในอาทิตย์นั้น มันก็กลับกลายเป็นว่า ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ได้มีเสียงแบบนั้นเกิดขึ้นตลอด โดยที่เกิดขึ้นในเวลาเดิมๆ ประมาณเที่ยงคืนไปจนถึงตีหนึ่ง จนพี่เขยถึงกับบอกว่า เขาทนไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวในคืนนี้ ถ้ามีเสียงแบบนั้นเกิดขึ้นอีก เดี๋ยวจะขึ้นไปดูถึงหน้าห้อง จะไปเคลียร์กับเขาด้วยตัวเอง ในค่ำวันนั้น ผมเห็นพี่เขยไม่นอนเลยครับ นั่งดูทีวีอยู่ตั้งแต่หัวค่ำ จนกระทั่งถึงเวลาเดิม ประมาณเที่ยงคืนเศษๆ ก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ ที่มีเสียงของบางอย่างตกลงมา กระทบกับกระเบื้องหลังคาเสียงดัง พี่ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวพี่มา จะไปดูให้เห็นกับตา ว่ามันทำอะไร ถึงตอนนั้น ด้วยความที่ทนมาเดือนกว่า เกือบจะสองเดือน พี่เขยเลยทนไม่ไหวแล้ว วันนั้นพี่เขยเลยออกจากบ้านไป โดยที่ถือชะแลงงัดเหล็กไปอันหนึ่ง ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปทางปากซอย เพื่อไปเข้าอีกซอยหนึ่ง ของตึกที่อยู่ด้านหลัง ซึ่งในวันนั้น ผมไม่รู้จริงๆครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ห้ามไม่ได้แล้ว เพราะพี่เขยเป็นคนใจร้อน แล้วก็ทนมาจนสุดแล้วจริงๆ เมื่อเกิดเรื่องขึ้นแบบนั้น คืนนั้นผมเลยโทรหาพี่สาว เพื่อจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง บอกว่าพี่เขยออกไปข้างนอก ผมกลัวว่าจะมีเรื่องมีราว พี่สาวก็เลยบอกว่า ยังไงช่วยดูแลหน่อย หรือไม่ก็แจ้งตำรวจ อย่าให้ถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่สาวจะรีบมา ตอนนั้นผมเลยบอกว่า ถ้าอีกประมาณสักสิบห้านาที พี่เขยยังไม่กลับมา ผมจะออกไปตาม หรือไม่ก็จะแจ้งตำรวจ ซึ่งพี่สาวก็โอเค แล้วก็ให้คอยแจ้งข่าว เมื่อพี่เขยกลับมา จนเวลาผ่านไปประมาณสิบห้านาที ที่ผมกำลังจะออกไป ก็ปรากฏว่า ในขณะที่ผมเดินออกไปนอกบ้าน ผมก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ของพี่เขยกำลังขับเข้ามาจอด ก่อนที่พี่เขยจะเดินเข้ามา แล้วผมก็เห็นว่า หน้าตาของพี่มีอาการหน้าตาตื่นไปหมด อยู่ในอาการลุกลี้ลุกลน มือไม้สั่น ผมก็เลยถามว่าเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้นที่ตึกตึกนั้น และคุณผู้ฟังครับ สิ่งที่พี่เขยบอกก็คือ ไม่รู้ว่าผมจะเชื่อหรือไม่ แต่ตอนที่พี่ขึ้นไปบนตึกนั้น ปรากฏว่า ตึกนั้นทั้งตึกไม่มีใครอยู่เลย แล้วบนห้องชั้นห้า พี่เขาส่องบานเกล็ดดูทุกห้อง แต่ก็ไม่เห็นมีใครอยู่เลย แล้วห้องที่ตรงกับบ้านเช่าของเรา มันก็ล็อกกุญแจเอาไว้ โดยที่ข้างในไม่มีคน แล้วก็ไม่มีของแม้แต่ชิ้นเดียว เมื่อได้ฟังแบบนั้น จากสิ่งที่พี่เขยเล่าให้ฟัง ผมขนลุกมากเลยครับ ว่าแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมาตลอดคืออะไร แล้วผู้ชายที่พวกเราเห็นในวันนั้น ที่เป็นผู้ชายผมยาว นั่งอยู่ที่ริมระเบียง ชะโงกหน้าออกมามองผมกับพี่เขยคือใคร แล้วถ้าห้องมันปิดอยู่ ไม่มีคนอยู่ ทำไมถึงมีคนอยู่ที่ระเบียง หลังจากนั้นผมเลยคุยกับพี่เขย ว่าถ้าเป็นแบบนี้ พวกเราย้ายออกกันดีกว่า แม้ว่าบ้านหลังนี้จะค่าเช่าถูก มีพื้นที่มากมาย แต่ถ้ามีอะไรแบบนี้คงไม่ไหว เจออะไรก็ไม่รู้ ถ้าอยู่ต่อไป อาจจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรา ตอนนั้นพี่เขยก็เห็นด้วย แล้วก็บอกว่า ไม่น่าทนมาเลยตั้งสองเดือน เดี๋ยวพรุ่งนี้หลังจากทำงานเสร็จ หรือวันไหนว่างๆ พวกเราไปหาดูบ้านหลังใหม่กัน วันนั้นพวกเราเลยเข้านอน ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่า บ้านหลังนั้น แม้จะมีห้องนอนสองห้อง แต่ผมกับพี่เขยนอนห้องเดียวกัน เพราะมีแอร์แค่ห้องเดียว แล้วอีกห้องก็ใช้เก็บของอยู่ คืนนั้นหลังจากที่นอนไป ซึ่งผมนอนอยู่ทางซ้าย พี่เขยนอนอยู่ทางขวา ซึ่งหลังจากที่นอนไปสักพัก ก็ปรากฏว่า ในขณะที่กำลังหลับสนิท เสียงมันก็มาอีกแล้วครับ เสียงดังสนั่น จนรู้สึกว่าดังมากกว่าปกติ แถมในคราวนี้ แม้จะผ่านเที่ยงคืนมาแล้ว แต่มันกลับดังขึ้นมาในช่วงตีสาม ซึ่งทำให้ผมตกใจมาก จนต้องรีบตื่นขึ้นมาดู เมื่อผมตื่นขึ้นมา สิ่งแรกที่คิด ผมคิดว่ามันแปลก ที่ดังคนละเวลากับปกติ ก็เลยหันไปหาพี่เขย ว่าได้ยินเหมือนกับผมหรือไม่ แต่หลังจากที่หันไป ผมก็พบว่าพี่เขยไม่ได้นอนอยู่ข้างๆ แล้วก็หายไปแล้ว ผมตกใจมากเลยครับ ว่าพี่เขยหายไปไหน เลยรีบลุกออกมาดู เดินออกไปที่ครัวหลังบ้าน แล้วก็เปิดไฟส่วนที่ต่อเติมด้านหลัง แต่แล้วก็ปรากฏว่า เมื่อผมเปิดสวิตช์ไฟ ก็กลับเปิดไม่ติด และเมื่อมองลอดผ่านหน้าต่างออกไป ผมก็กลับเห็นว่า ในคราวนี้ มันมีบางสิ่งบางอย่าง ตกลงมาจากด้านบนจริงๆ จนกระเบื้องหลังคาทะลุลงมา ตรงกับบริเวณที่ติดหลอดไฟพอดี และเมื่อมองไปที่พื้น ผมก็เห็นว่ามีคนนอนอยู่ แบบที่แทบไม่อยากเชื่อสายตา และเมื่อผมเปิดออกไป เพียงเท่านั้นเลยครับ ก็ทำเอาผมแทบล้มทั้งยืน เมื่อได้เห็นว่า คนคนนั้น คนที่นอนอยู่ตรงหน้า เป็นพี่เขยของผมเอง ที่ตกลงมาบนหลังคา จนหลังคาพัง แล้วก็ทะลุลงมาที่พื้นแบบนั้น เมื่อเห็นแบบนั้น ผมเลยรีบวิ่งเข้าไปช่วย แต่ก็ปรากฏว่า ผมเห็นพี่เขย นอนอยู่กับพื้น ในท่าที่กางแขนออก ลักษณะเหมือนกับนก โดยที่ขาทั้งสองข้าง พับเข้ามาที่สะโพก ซึ่งเป็นท่าที่แปลก แล้วก็น่าขนลุกมากจริงๆ สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น พี่เขยไม่ได้สติ ไม่ลืมตา เหลือเพียงแค่ลมหายใจแผ่วๆ รวมทั้งพูดคุยไม่ได้อีกแล้ว ผมเลยรีบโทรเรียกรถพยาบาล แต่ทว่าในวันนั้น รถพยาบาลก็มาไม่ทัน จนทำให้พี่เขยที่บาดเจ็บหนัก ทนพิษบาดแผลไม่ไหว แล้วก็เสียชีวิตคาที่อยู่ตรงนั้น ผมช็อกมากเลยครับ เป็นภาพติดตาที่ไม่มีวันลืม คือจากสิ่งที่เห็นทั้งหมด พี่เขยน่าจะตกลงมาจากตึกตรงนั้น แบบที่ผมไม่รู้จริงๆว่า เกิดอะไรขึ้น พี่เขยไปเห็นอะไร หรือโดนอะไรมา ทำให้หลังจากที่กลับมา ได้กลับไปที่ตึก แล้วก็ขึ้นไปด้านบน แล้วก็ตกลงมาแบบนั้น จนหลังจากที่ตำรวจไปสืบ เขาก็ไปขอกล้องวงจรปิด ที่อยู่ในซอยเดียวกับตึกนั้น แล้วสิ่งที่เกิดขึ้น มันคืออะไรทราบไหมครับ เมื่อเขาดูก็พบว่า พี่เขยของผม ขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้าไปในซอย แล้วก็เข้าไปในตึกเวลาประมาณเที่ยงคืน แล้วก็ไม่เคยกลับออกมาอีกเลย ใช่แล้วครับ สรุปก็คือ พี่เขยไปที่ตึกนั้นแค่ครั้งเดียว แล้วยังไม่เคยกลับมา โดยที่ผมไม่รู้เลยว่า มันเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะสิ่งที่ผมเห็น คือพี่เขยกลับมา แล้วก็คุยกับผมอยู่นานสองนาน แล้วก็เป็นความจริงที่ว่า เสียงรถมอเตอร์ไซค์ที่ผมได้ยิน ที่คิดว่าพี่เขยกลับมาแล้ว มันไม่ได้จอดอยู่หน้าบ้าน แต่ยังจอดอยู่ที่หน้าตึกนั้นจริงๆ แล้วหลังจากที่ตำรวจเข้าไปดูในห้องห้องนั้น เขาก็พบว่าห้องที่ตรงกับบ้านเช่าที่พวกเราอยู่ มีรอยถูกพี่เขย เอาชะแลงงัดประตูเข้าไป โดยที่กุญแจ ลูกบิดประตูที่อยู่หน้าห้อง ทุกสิ่งทุกอย่างพังหมด แล้วภายในห้องนั้น มันก็ไม่มีของ แล้วก็ไม่มีคนอยู่จริงๆ แต่สิ่งที่น่าขนลุก และมีอยู่จริงก็คือว่าที่ระเบียงห้องนั้น บริเวณเหนือประตูขึ้นไป มีรูปหล่อพญาครุฑแปะอยู่ ลักษณะเป็นทองเหลืองเก่าๆ ขนาดประมาณเหรียญสิบสองเหรียญต่อกัน ก่อนจะได้รู้ว่า ก่อนหน้านั้น ห้องนั้นมีราชการเช่าอยู่คนหนึ่ง เป็นข้าราชการกรมที่ดิน โดยที่เขามีปัญหา แล้วก็ยิงตัวตายในห้องห้องนั้น จากเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ผมคิดเอาเองว่า สิ่งที่ผมกับพี่เขยได้ยิน เป็นพญาครุฑกระโดดลงมาหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรกับข้าราชการเจ้าของห้อง ที่เคยยิงตัวตายในห้องหรือไม่ แต่สุดท้ายพี่เขยของผมก็เสียไป จากการตกลงมา และนั่นก็คือสิ่งที่ผมเจอมา แบบไม่มีวันลืม